สวัสดีตอนเช้าค่ะ พบกับทิวลิปและพี่นกอีกแล้วนะคะ กับรายการหนูช่วยได
หนูช่วยได้ Good Morning Thailand ครับผมสวัสดีครับ
้ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาสุขภาพกาย
หนูช่วยได้
มีปัญหาสุขภาพใจ
หนูช่วยได้
<laughs> จริงๆมันต้องเป็นบทหนูดิ <laughs> พี่นกต้องต้องโยนมาให้หนู
คือ คือเขาก็ช่วยได้
ค่ะ
อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าตอนเช้าๆแบบนี้อย่าลืมนะฮะเวลาลุกขึ้นจากเตียงอย่าลืมตะแคงตัวดันตัวขึ้นมา
อ่ะแบบนี้แบบนี้ ต้องต้องนอนตะแคงก่อน
หลังจากนั้นทำอะไรครับ
แล้วก็ค่อยๆลุกอย่างนี้
ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องสักสองแก้ว
ดื่มน้ำ สองแก้วแล้วก็
หลังจากนั้นไปแปรงฟันอาบน้ำให้สบายใจแล้วค่อยกลับมาทานอาหารนะฮะเพื่อที่จะปรับสมดุลของร่างกาย
ใช่ ใช่
สำหรับรุ่นใหญ่ทำตามนี้คุณจะได้มีความสดชื่นกลับมาพร้อมกับวันใหม่ครับ
ใช่ เพราะพี่นกจะทวนให้ทุกวันเป็นการย้ำเตือนเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองนะคะอย่าลืมนะตื่นมาต้องทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ ล่าสุดเห็นข้อความมาถามอ้าวแล้วยาหอมอะไรดีคะ
ใช่พี่นกถ้าเกิดว่าจะซื้อยาหอมอ่ะ
ยาหอมมีเทพจิตอินทจักรนวโกฏมันเป็นยังไงบ้างตัวไหนก็ได้ช่วยปรับลมหมด
อ่า ชื่อก็ยาวซะด้วย
เอาง่ายๆสงสัยเข้าไปดูในเพจหนูช่วยได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากไปเจอหมอจริงๆปรึกษาจริงๆแบบไม่ต้องเสียตังค์นะคุณไปที่พาราไดซ์พาร์คชั้นสาม
อืม ใช่ครับ
เขามีตลาดสมุนไพรพรีเมียมพร้อมเภสัชกรและหมอคอยดูแลฟรี
อืม
ครับ
ใช่ฟรี
ฮะ
อ่ะยังไงติดตามในเพจหนูช่วยได้นะคะมีอะไรสงสัยทักมาได้ตลอดถ้าทิวลิปจะไม่ตอบต่อเมื่อตอนทิวหลับนะคะ <laughs> โอเคพี่นกคะคือในวันนี้เนี่ยมีคนสงสัยเรื่องของเบาหวาน เป็นเบาหวานกินอะไรได้บ้าง
โอ้โหอันนี้เป็นคำถามที่เอาไว้ให้คนมาคลิก
อ่า
เพื่อที่จะได้ยอดวิวเยอะๆ
แต่ว่าจริงๆแล้วอะบางคนเขากลัวไงมีมีแต่บอกว่าเป็นเบาหวานห้ามกินอะไรห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามเอ้ย
ก็นี่ไง ก็ชอบถามแบบคุณนี่ไงถึงโดนหลอกให้เข้าไปคลิกเยอะๆเพราะว่าการเป็นเบาหวานเนี่ย
หนูไม่ได้หลอกหนูจริงใจเสมอ ค่ะ
มันมีระดับไม่ใช่เหรอ
ระดับไหนจ๊ะ
น้ำตาลสะสม เอ วัน ทู ทรีน้ำตาลสะสมเกรดหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้าหกคุณเป็นระดับไหน
จ้ะ
ย่อมมีความต่างกัน
ต่างกัน
น้ำตาลสะสมส่วนน้ำตาลรายวันเนี่ย
กิน จ้ะ
มันขึ้นลงตามอาหารที่เรากิน
อ๋อกินทุเรียนได้ไหมเป็นเบาหวาน
คุณเป็นระดับไหนล่ะ
ระดับแรก
แรกคืออะไรหนึ่งสองสาม
แรก
สี่ ห้า หกเจ็ด
มัน
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
มันมีกี่ระดับนะคะพี่โด
มันมีเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยการเป็นเบาหวานเนี่ยคนที่จะบอกว่าคุณเป็นเบาหวานคือ
จ้ะ
หมอ
อ่ะ
หมอบอก ไม่ได้บอกกันเอง
ไม่ใช่ว่ามดบอกใช่ไหมบางคนบอกให้ไปฉี่ทิ้งไว้
ไม่ใช่ หมอบอกหมอจะบอกมาว่าคุณเป็นในระดับไหน
<laughs> จ้ะ
และในระดับเนี้ย ยังควรกินอะไรได้บ้าง
อ่า
ไม่เหมือนกัน
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อย่าเอาคำถามที่ต้องการคำตอบเดียวแล้วใช้กับคนทั้งประเทศ มันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
แต่ละคนมีความต่างที่ไม่เหมือนกัน
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นเบาหวานแต่ละระดับถ้าเป็นน้อยๆ
จ้ะ
ก็ทานได้ปกติ
อ่า
บางคนเป็นเบาหวานยังไม่ได้ให้ทานยา
อืม
ยังไม่ต้องฉีดอินซูลินก็ยังทานได้ปกติ
ค่ะ ค่ะ
บางคนต้องฉีดอินซูลินแล้วขอหมอทานอย่างนี้ได้ไหมหมอจะเป็นคนวินิจฉัยว่าได้แต่อย่าเยอะ
เออ
ก็มี
อ่า
ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเป็นเบาหวานกินอะไรได้บ้างกินได้ทุกอย่างที่แพทย์สั่ง
ถ้าแพทย์สั่งอันไหนคือกินได้ถ้าแพทย์ห้ามคือห้ามกินเลย
ใช่ครับ
ถ้าแอบกินทุเรียนได้ไหมก็
ก็คุณเป็นระดับไหนนะเพิ่งพูดไป
ก็คือแล้วแต่ระดับคือเราไม่สามารถฟันธงได้เพราะว่าอันนี้มันคือเคส by เคสมันขึ้นอยู่กับ
ถูกต้อง
อาการและก็ระดับความเป็นเบาหวานของแต่ละคน
อย่าลืมว่าเบาหวานคือโรค
โรค
โรคเนี่ยจะต้องถูกควบคุม
โดยผู้เชี่ยวชาญ
โดยหมอ
โดยหมอเท่านั้น
แพทย์เป็นผู้แนะนำแต่สิ่งที่ทานได้แน่ๆคือ
คือ
พืชผัก
ผลไม้หวานๆก็ได้เหรอคะ
ผลไม้ ได้ไหมได้ก็อยู่ที่แพทย์สั่งก็พูดอยู่มันมา
อ่า
แต่พืชผักเนี่ยอาหารหลัก
ค่ะ
อาหารตามที่เรากิน
จ้ะ
บางคนเป็นมากก็บอกว่าอย่ากินแป้งเยอะอย่ากินข้าวเยอะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ผักทานได้ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ทานได้แน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ผักทานได้สิครับ
จ้ะ
ผักจิ้มน้ำพริก ทานได้ไหมได้
ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตาม
อ่ะแน่นอนมันเป็นอาหารที่ไม่ได้มีน้ำตาล
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
มันเป็นเกลือแร่
มัน มันเป็นไม่ใช่เกลือแร่มันจะเป็นเป็นเกลือแร่ได้ไง
<laughs> โอเค
ผักเนี่ย มันก็อยู่ในกลุ่มอะไรพืชผักผลไม้
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องของวิตามิน
อ๋อ
ใช่ป่ะเป็นเรื่องของไฟเบอร์
ใช่ ใช่ใช่
อ่าผักมีวิตามินซี
อืม
วิตามินอีมีไฟมีไฟเบอ
ใช่ ผักบุ้ง
ร์มีอะไรไหม
อืม
อย่างเงี้ยทานได้นะครับแต่ถ้าจะทานผลไม้รสหวาน
ใช่ จ้ะ
นะครับก็ขึ้นอยู่กับหมอโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะไม่แนะนำให้ทานน้ำผลไม้
อ๋อ
แต่ให้ทานผลไม้ที่มีกากใยผสมกันนะครับเพื่อที่จะ
อืม ค่ะ
ไม่ให้ปริมาณน้ำตาลมันดูดซึมเข้าเลือดเร็วเกินไป
อืม
ระหว่างผลไม้หนึ่งลูกกับน้ำผลไม้หนึ่งแก้วที่คั้นจากผลไม้หนึ่งลูกเนี่ย คุณกินสองอย่างเนี่ยการดูดซึมต่างกัน
ก็คือมันไม่มีกากใยมาดูดซึมมาช่วยแบบชะลอการดูดซึมเข้ากระแสเลือด
ตอนมันเป็นผลไม้มันมีกากใยมันมีไฟเบอร์
จ้ะ
มันเป็นโมเลกุลเชิงซ้อนกับน้ำตาล
ว้าว
เวลาทานเข้าไปการดูดซึมมันย่อมดูดซึมเข้าได้น้อย
ค่ะ
นะฮะมันเป็นกากใยซะส่วนใหญ่
ใช่
แต่ถ้าเป็นน้ำแล้วเนี่ยมันดูดซึมได้รวดเร็ว
อ่ะ
มันก็จะเข้าเลือดเราได้เร็วเพราะงั้นน้ำตาลก็จะขึ้นสูงเร็ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่ทานผลไม้ควรทานแบบผลไม้สด
ค่ะ
ทานพร้อมเนื้อมัน
ค่ะ
อย่าไปคั้นเฉพาะน้ำมาทาน
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นชนิดของผลไม้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยเหมือนกัน
นะ ก็ปริมาณน้ำตาลของผลไม้แต่ละชนิดไม่เท่ากัน
ว่า ค่ะ
ครับ
ว่าแพทย์เนี่ยเอ้ยคุณเป็นระดับนี้คุณต้องเลี่ยงผลไม้ชนิดนี้นะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม ส่วนใหญ่จะเลี่ยงปริมาณ
เดี๋ยว ซึ่งจริงๆมันก็มีอาหารอีกหลายชนิดที่ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานระดับไหนก็นอกจากผักก็ยังมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะพี่นก
ก็ทุกอย่างที่ไม่มีน้ำตาลทานได้
อ่า
หรือไม่ได้เป็นแป้งที่แปรรูปกลับมาเป็นน้ำตาลทานได้
ได้เลย
ได้ครับ
ซึ่งทิวเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรอฟังอยู่ว่าเอ๊ะฉันกินอะไรได้บ้างนะนอกเหนือจากที่แพทย์สั่งมาเนี่ยเบาหวานกินอะไรได้บ้างพี่นกบอกว่าอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับระดับของการที่เราเป็นโรคเบาหวานนะว่าเราเป็นระดับไหนแล้วแล้วแพทย์เนี่ยสั่งมาว่ายังไงบ้างอะไรห้ามอะไรไม่ห้ามนะคะแต่ที่กินได้แน่ๆเนี่ยคือผัก
อืม
อ่ะกับผลไม้บางชนิดที่เราต้องกินพร้อมกากใยมันไปด้วยไม่ควรที่จะกินน้ำผลไม้โดยตรงเพราะอันนั้นน่ะดูดซึมเข้าเลือดเราได้อย่างรวดเร็วเต็มๆเลย
แล้วบางคนก็จะ
อืม
กลัวว่าเป็นเบาหวาน
จ้ะ
เขาบอกว่ามะระขี้นก
อ่า
ลดเบาหวาน
จริงไหมคะ
ผักเชียงดาเหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวาน
จ้ะ อร่อยด้วยมะระขี้นก
ทุกอย่างมันก็จริงหมดอะ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะกินกันมากน้อยขนาดไหนอะ คุณไปกินเยอะๆเดี๋ยวน้ำตาลตก
อ๋อถ้ากินเยอะๆน้ำตาลตกได้เหรอคะ
ต้องตกไปสิ
มะระขี้นกอะนะ
เออคุณกินเยอะๆโอ้โหบางคนนี่ถึงก็ต้มกินเป็นเรื่องเป็นราวมันก็ไม่เหมาะบางคนบอกกินบอระเพ็ดกินบอระเพ็ดก็กินได้ต้มเอาน้ำบอระเพ็ดมากินก็กินได้
ทุกวัน โอ้ ค่ะ
นะมันลดน้ำตาลไหมก็แน่นอนนะมันมันขมอ่ะ
ค่ะ อ่า
นะมันก็แน่นอนละแต่ทีเนี้ย ผมว่ามันมีหลายวิธี
จ้ะ
แต่วิธีหนึ่งที่เราควรคำนึงถึงว่า เราเคยสังเกตมาว่าเราปัสสาวะเยอะไหม
เยอะหนูเยอะ ใช่หนูปัสสาวะบ่อยมากเพราะหนูกินน้ำเยอะ
อ่ะก็เป็นเรื่องดีแต่บางคนนะฮะคนที่เป็นเบาหวานหรือคนที่น้ำตาลสูงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็อาจจะเกิดจากเราอะระบบขับถ่ายไม่ดีน้ำตาลมันก็เลยสูงไง
ค่ะ อ๋อ
เพราะเรากินเข้าไปเนี่ยพอถ่ายไม่ดีมันก็ตกค้างก็สูงไง
อ๋ออยู่ที่ขับถ่ายอีกเบาหวานเกี่ยวเกี่ยวกับขับถ่ายอีก
เอ้า เอาง่ายๆคุณกินน้ำตาลไปช้อนหนึ่งถ้ามันไม่ถ่ายออกมาแล้วมันอยู่ในไหนอะ
น่ะ มันต้องถ่ายผ่านปัสสาวะใช่ไหมคะ
ก็ถูก
อ๋อ
ผ่านปัสสาวะอุจจาระเหงื่ออะไรที่มันออกมาจากร่างกายเนี่ยคือระบบขับถ่ายหมด
อ๋อ ถ้าระบบขับถ่ายไม่ดีน้ำตาลมันก็ค้างค้างอยู่ในร่างกายมันก็ส่ง
ไม่ใช่แค่น้ำตาลด้วย
อย่างเชื้อเชื้อโรค
เกลือ
เกลือไต
ทุกอย่าง
อุ้ยมันส่งผลหมดเลยอ่ะ
อ้าวถ้าคุณอั้นฉี่บ่อยๆก็เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
กระเพาะอักเสบใช่แต่
ถ้าคุณฉี่น้อยกินน้ำน้อยเดี๋ยวก็เป็นโรคไต
จริงนะหนู
เห็นไหมไตคือเครื่องกรองน้ำ
โอ้ยมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะเนี่ยโรค
นะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าเพิ่งกังวลแค่ว่ากินอะไรได้
จ้ะ
ลองมาดูก่อนว่า ขับถ่ายปกติไหมผมเน้นมาก
อ่า
ถ้าเรากินแล้วถ่ายน้อยเอ๊ะแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าหนูฉี่มากหรือฉี่น้อยฉี่ปกติหรือยัง
จ้ะ อืม
เราลองไปสังเกตฉี่เราหน่อยไหม
อืมยังไงคะพี่นก
ก่อนชักโครกอ่ะ
อ่ะ
ก่อนจะราดน้ำอ่ะ
ก่อนกดอืม
ดูเข้าไปนิดนึง ฟองเยอะไหม
เฮ้ยอันนี้เหมือนได้ยินคุณหมอเคยพูดถ้าฟองมันหายไปนี่คือปกติฟองยังไงนะคะพี่นก
ฉี่เป็นฟอง สองฟองไม่หาย
ฟองไม่หาย
ฟองไม่หายคือมันฟูอยู่เหมือนฟองเบียร์อย่างนั้นเลย
อ่ะ
แต่มันถ้ามันไม่ได้
นุ่มฟู
ฟูแล้วมันค่อยๆหดลงไปทีนิดทีนิดทีนิดหายอาจจะนานหน่อยเนี่ย
อ่าอันนั้นปกติ
ก็ถือว่าค่อนข้างปกติ
ค่ะ
สองมันขุ่นไหม
ขุ่นถ้าขุ่นล่ะ
ถ้าขุ่นก็แสดงว่าคุณเนี่ย กินน้ำน้อย
น้อย
จะมาบอกว่ากินน้ำเยอะไม่จริง
ไม่หนูไม่ขุ่นแต่หนูแบบสมมุติว่ามันขุ่น
คุณก็กินน้ำน้อยไงก็เหมือนกับคุณเครื่องกรองน้ำอ่ะ
น้อย จริงๆมันต้องใส่จ่องแจ้ง
มันเครื่องกรองน้ำอ่ะ
ค่ะ
สีเหลือง
จ้ะ
ปกติ
จ้ะ
แต่ถ้าขุ่นก็แสดงว่ามันมีตะกอนเยอะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วไตคุณจะไม่โดนตะกอนเยอะเหรอ
โอ้
อ่าถูกไหม
ย ค่ะ
สองสีของมันถ้าเข้มออกเหลืองออกส้มออกแดงนี่อันตรายเลย
อืม อืม โหยอันนั้นอันนั้นเดือดและอันนั้นต้องรีบไปหาหมอเลยไหมคะอื่
อาเพราะงั้นเนี่ยก่อนที่จะไปพูดเรื่องนี้ต้องมาดูระบบขับถ่ายก่อน
ม จ้ะ
เพราะถ้าระบบขับถ่ายไม่ดีเนี่ย น้ำตาลมันก็จะต้องสูง ในเลือดเราแน่ๆเพราะเราไม่ได้ถ่ายถ่ายออกไปใช่ไหมล่ะ
อ่า มันตกค้างอยู่ในร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเป็นเบาหวานไปแล้วพี่นกอ่ะอันนี้คำถามนะแล้วเป็นเยอะแล้วแหละแต่ไปปรับเรื่องระบบขับถ่ายอะเบาหวานหายไหม
มันจะไปหายได้ไงอ่ะ
มันก็จะไม่หายงั้นตอนนี้จริงๆถ้าเกิดใครที่เป็นเบาหวานอยู่ควรจะไล่ลำดับความรู้ยังไงก่อน
ก็หาหมอไง
หาหมอก่อน
หาหมอแล้วหมอจะเป็นคนแนะนำว่าคุณเป็นอะไรเพราะหมอต้องวินิจฉัย
ค่ะ
ว่าคุณเป็นระดับไหนน้ำตาลสะสมคุณเท่าไหร่วัตถุซีเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วเขาจะบอกว่าอ๋ออันนี้ก็ควรจะยังไม่ต้องทานยา
จ้ะ
ลองควบคุมอาหารก่อน
อ่า
แต่ถ้ามันเยอะเกินไปเขาถึงให้ทานยาประกอบ แล้วเขาก็จะบอกคุณต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
ค่ะ อืม
แต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน
จ้ะ
ครับ
ก็คือมันก็มีคือจริงๆเรื่องของเบาหวานเนี่ยมันมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยคือให้สังเกตตัวเองแล้วไปหาหมอก่อน
ใช
เรื่องของปัสสาวะที่พี่นกพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเกี่ยวกับฟองคือมันก็เกี่ยวกับเบาหวานด้วยเหมือนกันไหม
่ อันนี้ก็คือว่ายังไม่ได้เป็นแต่สงสัยว่าเอ๊ะฉันถ่ายเรื่องปัสสาวะปกติไหมเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องว่า
ยังไม่ได้เป็น อ่าปกติหรือเปล่า
ดูกันว่าปัสสาวะเราปกติไหม
อ่าถ้าไม่ปกติปุ๊บรีบไปหาหมอบัดเดี๋ยวด่วน
รีบไปหาหมอเพราะคุณอาจจะเป็นไต อาจจะเป็นเบาหวานอาจเป็นคอเลสเตอรอลอาจเป็นอะไรก็ไม่รู้ไง
ค่ะ
เราก็จะไปวินิจฉัยกันนะครับไม่ใช่ว่าดูฉี่แล้วมันจะรู้ไปถึงไส้พุงมันก็เป็นไปไม่ได้แต่นี่คือสัญญาณเตือนของร่างกายชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ว่าเขาเตือนแล้วว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติ
อื
อ่า
ม ก็เรียกได้ว่ามันมีหลายปัจจัยมากๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานโยงกันไปโยงกันมาทางที่ดีเนี่ยก็คือไปพบแพทย์เพื่อให้เขาวินิจฉัยเลย แล้วก็มาดูว่าอาหารอะไรกินได้บ้างไม่ได้บ้าง
ใช่
แล้วก็ทำตามอย่างเคร่งครัดเพื่อสุขภาพจะดีกว่าค่ะ อาหารอะไรบ้างที่คนที่เป็นโรคเบาหวานกินได้ พี่นกบอกว่าผักแล้วก็นอกจาก
มันจริงๆนี่นะมันกินได้หมดอ่ะ
กินได้หมด
ขึ้นอยู่กับการแนะนำของแพทย์แต่ละคนว่าคุณเป็นเบาหวานในระดับไหนอ่ะ
อืม อืม
คือมันมันไม่ได้โรคห้ามกินอาหารแต่มันเป็นโรคของน้ำตาลในเลือดมันสูง
อืม
อินซูลินในร่างกายมันอาจจะไม่ย่อย
ค่ะ
ถ้ามันเป็นไม่มากเขาก็ไม่ให้กินยา
ค่ะ
ก็หลีกเลี่ยงของหวาน
ค่ะ
อ่ะถ้ามันเป็นมากเขาก็ให้ทานยาเพื่อควบคุม
อ่า
การเป็นเบาหวานเนี่ยมันเป็นจากเหตุผลอยู่สองสามอย่างอย่างแรกก็คือเราเราเองเนี่ยกินของหวานเยอะๆกินแป้งเยอะ
ค่ะ อืม อ่า
มันก็เป็นเบาหวาน
คือต่อให้คนที่อย่างหนูไม่เป็นเลยแต่ถ้าหนูกิน
นะ หลวงนี่หลวงพี่น้ำฝนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมเป็นเบาหวาน
เป็น
จากการกินผลไม้
ผลไม้
ผลไม้รสเปรี้ยวด้วย
รสเปรี้ยวก็ยังเสี่ยงเหรอคะพี่
มะม่วง ชอบทานฉันมะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงเปรี้ยวแต่มะม่วงองค์ประกอบของมะม่วงมันเป็นแป้ง
อ่า
ทานมะม่วงเปรี้ยวบ่อยๆคิดว่าแหมดีต่อร่างกายเพราะมันไม่หวานแต่กินเข้าไปเยอะๆแป้งจากมะม่วงเข้าไปแปรรูปเป็นน้ำตาล
เป็นผลไม้ ค่ะ
แป้งเวลาเรากินมันจะแปรรูปเป็นน้ำตาล
ค่ะ
ทำให้กลายเป็นเบาหวาน
อ๋อแสดงว่าการที่เราเป็นโรคเบาหวานหรือเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานได้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับว่าเรากินของหวานอย่างเดียวของหวานโดยตรงอย่างเดียวน้ำตาลโดยตรงอย่างเดียวอะเสี่ยงแน่นอนอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมคะพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าพวกอาหาร
ใช่ ครับ
ที่เป็นแป้งที่มันย่อยแล้วมันกลายเป็นน้ำตาลอะอันเนี้ยก็ทำให้เป็นเบาหวานได้เหมือนกัน
แป้ง และจะต้องบางคนเป็นจากกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์ด้วย
ก็คือมันเป็นความผิดปกติของการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนไง
ตับอ่อนคือหมายถึงถ้าสมมติว่าหนูหนูเป็นเบาหวานแล้วหนูมีลูก ลูกก็เสี่ยงเป็นเบาหวาน
ถูกต้อง
มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะพี่นกอันเนี้ย
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เช่นเดียวกับรูปร่างหน้าตาของพ่อแม่คุณ
อ๋อ
เมื่อคุณออกมาหน้าตาเหมือนพ่อแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
อืมไม่
เป็นบางอย่าง
บางอย่าง
ที่ติดตัวเรามา
ใช
มีทั้ง่ยีนด้อยและยีนเด่น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตกอกตกใจว่าพ่อผมเป็นแม่ผมเป็นแล้วผมต้องเป็น
อืมอืม
แต่คุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นโดยกรรมพันธุ์
อ๋อ
เท่านั้นเองครับ
ก็ถ้าเป็นโดยกรรมพันธุ์ก็คือเรียกได้ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้แหละก็รักษาไปตามอาการ
ก็ วิธีการเนี่ยบางทีอ่ะเราเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เราเป็นนะครับเราอาจจะดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยก็ไม่ต้องไปทานหวานเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลีกเลี่ยงพวกน้ำหวานหวานนะหลีกเลี่ยงการกินน้ำตาลเยอะๆนะแล้วก็ที่สำคัญคือดูแลระบบขับถ่ายให้ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะระบบขับถ่ายเนี่ยมันเป็นระบบเดรนของเสียหรือพูดง่ายๆว่าเอาของที่ร่างกายไม่ต้องการเนี่ยออกไป
อ่า ค่ะ
ถ้ามันสามารถขับออกได้หมด
ค่ะ
เราก็ไม่น่าจะมีของเสียสะสมหนึ่งในของเสียสะสมนั่นก็คือเรื่องของน้ำตาลนั่นแหละนะมันแต่ไม่ใช่แค่น้ำตาลอย่างเดียวมันมีเกลือแร่บางชนิดที่มากเกินไปก็เป็นโรคนะมันมี
ค่ะ ค่ะ
หลายๆอย่างที่เราจะต้องขับออกไปอ่ะ
อืม
ถ้ามันขับไม่ออกไปหมดมันก็ตกค้าง
อืม
ตกค้างก็ก่อให้เกิดโรคเพราะนั้นสิ่งที่เราควรจะสังเกตก็คือสัญญาณเตือนจากร่างกาย
ค่ะ
ว่าเราถ่ายท้องผูกไหมอุจจาระสีอะไร ปัสสาวะขุ่นไหมสีเข้มไหมมีฟองมากไหมอะไรพวกนี้สัญญาณเตือนเหล่านี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ควรจะตรวจร่างกายปีละครั้ง เพื่อให้เรารู้สภาวะของร่างกายรู้สภาวะของอวัยวะในร่างกายของเราว่าทำงานปกติหรือเปล่า ครับ
ค่ะ พี่โนคะ แล้วมันมีสมุนไพรที่ช่วยเรื่องโรคเบาหวานไหม
เยอะแยะมากมาย
เช่น
สมุนไพรจะเห็นว่าในมือถือเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นมาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น
จ้ะ ใช่
บางเรื่องก็จริงบางเรื่องก็เป็นการคาดเดานะครับแต่ในตามคัมภีร์ของแพทย์แผนไทยเลยเนี่ย
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามตำราก็จะมีตำรับยาเยอะแยะที่เกี่ยวกับโรคเบาหวานนะฮะซึ่งจะมีชื่อต่างๆมากมายนะครับ
ค่ะ
ตะกันหวานบ้างอะไรเยอะแยะไปหมดเลยบางคนก็บอกว่าผักเชียงดาบางคนก็บอกมะละขี้นก
ค่ะ อ่า อืม
บางคนก็บอกบอระเพ็ด
อ่ะ กินมากไปก็ไม่ดีอย่างที่พี่นกบอก
คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างอ่ะมันช่วยลดน้ำตาลได้
ค่ะ
นะแต่การที่เราจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ประจำโรคของเรา
อ่า
ที่ดูแลเราอยู่ว่าเราควรจะทานมากน้อยขนาดไหนถ้าคุณรักษาแบบแผนปัจจุบันเขาก็จะมีการแนะนำการปฏิบัติตัว
ค่ะ ค่ะ
แนะนำแบบแผนไทยก็จะมีการแนะนำการปฏิบัติตัวแต่ถามว่าอะไร ที่คน เป็นเบาหวานควรหลีกเลี่ยง
อืม
ก็คือแป้งและน้ำตาล
แล้วกิน
อะไรที่กินได้
อืม ค่ะ
ก็คือรสขม
รสขมแล้วก็ผัก
ใช่
อ่า แล้วอย่างนี้พี่นกคืออย่างแป้งเนี่ยมันกลายเป็นน้ำตาล แล้วข้าวเนี่ยถ้าเราเลี่ยงจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้องก็ช่วยได้เหมือนกันไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเรากินน้ำผลไม้กับกินผลไม้ทั้งเปลือกไอ้ทั้งลูก
ทั้งเปลือก
ไม่ใช่ทั้งเปลือกกินผลไม้ทั้งเนื้อ
พี่นกอยากกินทั้งเปลือกเลยเหรอ
ใช่ไหม คือกินน้ำผลไม้มันก็ดูดซึมง่าย
ค่ะ
แต่กินผลไม้ทั้งเนื้อมันก็ดูดซึมยากเพราะมีกากใยไฟเบอร์
ค่ะ อ่า ก็จะช่วย
เช่นเดียวกันกับข้าว
ค่ะ
ข้าวสวยสีออกไปแล้ว เหลือแต่แป้ง
ค่ะ
ย่อยง่ายเกิดเป็นน้ำตาลง่าย
อ่า อืม
ข้าวกล้องมันยังมีเปลือกหุ้มอยู่มันยังมีกากใย
ดูดซึมช้าลง
ดูดซึมช้าลงถูกต้อง
โอ้ ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้ากินของขมกินมากไปก็ไม่ดีน้ำตาลมันลดเยอะเกิน
แค่นั้นเอง ใช่บางคนก็บอกน้ำตาลตกไง
อ๋อ
อ่า
ค่ะจริงๆคือโรคเบาหวานเนี่ยเราไม่สามารถมาฟันธงแบบภาพรวมผ่านรายการได้นะคะเนาะพี่นกเนาะเพราะว่ามันเป็นโรคที่แต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ถูก
ให้คุณหมอที่เป็นผู้ดูแลเนี่ยเขาเป็นผู้แนะนำดูแลร่างกายของคุณดีกว่าว่าควรจะกินอะไรไม่ควรกินยังไงควรปฏิบัติตัวยังไง
แต่คนที่ยังไม่ได้เป็นโรคเบาหวานต่างหาก
จ้ะ
ที่สนใจและก็อยากจะรู้ว่าเอ้ย ถ้าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นโรคเบาหวานน่ะ
จ้ะ
แล้วฉันกลัวว่าฉันจะเป็น
อืม
พ่อแม่ฉันเป็น
อ่ะ
มีญาติเป็น
อ่ะใช่ใช่ใช่อย่างหนูเนี่ย
อ่าคุณมีญาติเป็นไหม
อืม คุณป้า
คุณป้าเป็น
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วคุณกลัวว่าคุณจะเป็นไหม
อืมตอนนี้หนูไม่กลัวแต่พอพี่นกพูดมาว่ามันเป็นกรรมพันธุ์อะหนูเริ่มหวั่นหวั่นแล้ว
มันเป็นกรรมพันธุ์นะมันมีบางคนเป็นจากกรรมพันธุ์นะฮะเพราะงั้นเอางี้
จ้ะ
ถ้าเรากลัวว่าเราเป็นโรคเบาหวานเราควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่รสหวานบ่อยๆไม่ใช่ว่าห้ามทานแต่อย่าทานเยอะ
อืม โอ้ยหนูชอบกินโกโก้
อย่าทานเยอะ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงแป้งและน้ำตาลอย่าทานเยอะทานแต่ปริมาณที่เหมาะสมนะเหมาะสมยังไงก็ไม่ใช่ว่ากินแล้วก็กินโอ้กินน้ำอัดลมตลอดทั้งวัน
อืม อืม ค่ะ
อยากกินของหวานตลอดทั้งวันนู่นนี่นั่นผมว่าทานแบบที่พ่อแม่บรรพบุรุษเขาฟู้ดไซไว้แล้วก็คืออาหารไทย
อาหารไทยอาหารจากธรรมชาติ
อาหารจากธรรมชาติข้อแรกเลยนะฮะอาหารไทยอาหารจากธรรมชาติการปรุงอาหารแบบไทยๆนะเพราะเราเป็นคนไทยเขาออกแบบอะไรระบบนิเวศแล้วถ้ากินแบบอาหารไทยเนี่ยแล้วไม่สูญพันธุ์เนี่ยคือไม่พูดงั้นไม่ตายง่ายนะฮะสองก็คือว่า
อืม ค่ะ อืม
เมื่อคุณไม่ทานแป้งและน้ำตาลเยอะคุณมาดูระบบขับถ่ายของคุณ
ค่ะ
ถ้าระบบขับถ่ายของคุณปกติดีนะครับถ่ายสีไม่เข้มถ่ายได้ทุกวันไม่มีอุจจาระตกค้างปัสสาวะของคุณไม่มีสีเปลี่ยนไม่ขุ่นมัวไม่มีฟองเยอะ นะครับผมว่าแล้วก็ทานน้ำเยอะๆ ผมว่าคุณน่าจะสุขภาพดีแล้วก็ห่างไกลจากโรคไม่ใช่แค่เบาหวาน
อืม
ทุกๆโรคได้
อืมใช่ โดยรวมโรคมันก็โยงใยกันไปหมดอะเนาะพี่นกเนาะเท่าที่เราฟังกันมาไม่ว่าจะเป็นปวดหลังปวดเข่าปวดอะไรก็ตามยันเบาหวานหรือโรคไตนี่มันเกี่ยวข้องโยงใยกันไปหมดเลย
ครับครับ ครับ
ของพี่นกวันนี้คือเรียกได้ว่าทั้งสัปดาห์เนี่ยเป็นประโยชน์อัดแน่นมากๆนะคะสำหรับรายการหนูช่วยได้นะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจนะเดี๋ยวจะมีวันหนึ่งที่เราคุยกันเรื่องสุขภาพใจแน่นอนความวิตกกังวลที่มันส่งผลต่อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงเนี่ยทุกคนนะคะสามารถเข้ามาพูดคุยกับทิวลิปได้นะคะผ่านทางเพจหนูช่วยได้ อยากจะมาแชร์เรื่องของการดูแลสุขภาพกายใจหรืออยากจะซักถามคำถามอะไรที่อยากจะถามไปยังคุณหมอนะคะ หรือเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรในการดูแลสุขภาพเนี่ยถามมาที่เพจหนูช่วยได้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการหนูช่วยได้แล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ตีสามสี่สิบนะคะ ส่วนทางออนไลน์เนี่ย Facebook Fanpage เนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้พี่ลิบและพี่นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปดูข่าวเช้ากันนะครับ Good Morning ครับ
ค่ะ